สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ สาวหนิงกับบ่พลาดค่ะก็ได้เดินทางมายังเฮือนยังซ่านของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้เพิ่นเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝัน จังใดแน่ในรอบนี้ค่ะ ค่ะและน้องฟ้า เพิ่นก็ได้นั่งเล่นอยู่กับลูกน้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้องฟ้าเพิ่นก็ มีลูกน้อยค่ะ ยังมีลูกน้อยเลี้ยงลูกน้อยอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาหอนเฮือนเพิ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม
เอ้า
เพิ่นนะลูกเพิ่นก็อารมณ์ดีอารมณ์ดีท่านผู้ชม เล็กน้อย
เดี๋ยวว่า อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นอึะอะอึะอะ จ๊ะเอ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้า
๋ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาติดตามตัวเลขความฝัน กับน้องฟ้าอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะสบายดีอยู่ค่ะ
สำบายดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นอนหลับฝันดี
ค่ะ
กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บแซ่บค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว มาฟังน้องฟ้า เว้าความฝัน สู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันว่าจังไดแน่ค่ะ สวัสดีจ้าน้องฟ้าจ้า
สวัสดีครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าอีกรอบเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่าน้องฟ้าฝันแล้วว่าซั่นน้องฟ้าฝันว่าจังใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ กะในคืนนั้นเนาะค่ะก็นอนหลับค่ะตกมากลางดึกค่ะก็หลับสนิทล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ฝันนะค่ะ ฝันว่านอนอยู่บ้าน หมู่ ได้มาเอิ้นหมู่สี่ห้าคนนะคะมาเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ในความฝันก็ฝนตกแล้วใหม่นะจ๊ะ
ค่ะ
ได้มาเอิ้นว่าป้า ป้าไปหาจับกบว่าซั่น
อืม
ฝนตกแล้วใหม่เสียงอึ่งเสียงกบหลายหลาย
อืม เพราะว่า
หมู่ได้ชวนไปไต่กบจับกบนะคะ
ค่ะ พายุเข้าเนาะช่วงหว่างหนึ่งหันพายุเข้ากับฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ค่ะ
ฝนตกทุกมื้อค่ะ เบิดมื้อก็มีค่ะ นอนเว้นติละเนาะ นอนเว้นนอนกลางคืน นอนหลับนอนไหลผู้ใดก็ได้
ค่ะ
ก็สิฝันดีติเนาะบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดต่อคะน้องฟ้า
หมู่ก็ได้มาชวนนะคะพายของมาพร้อม ก็ได้พากันย่างลงไปทุ่งนานะคะ
ค่ะ
ก็ได้ย่างหากบล่ะค่ะ ย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆจับไปจับไปนะคะ
ค่ะ
ในความฝันก็ย่างได้ชั่วโมงกว่าแล้วล่ะค่ะหาไปเรื่อยๆ ก็ได้พ้อผู้เฒ่าผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ในทุ่งไร่ทุ่งนาก็บ่มีไผก็นึกว่าเพิ่นเป็นคน ไทบ้านนี่มาจับกบคือกันนะคะ
อืม
เพิ่นก็ได้เข้าย่างมาถาม อันนางพากันมาจับกบบ่ จ้าพ่อใหญ่ว่าซั่น
ค่ะ
ได้จักโตล่ะเพิ่นว่าบ่ทันได้นับอยู่จ้าอยู่ในของหั่นล่ะ มานี่พ่อใหญ่สินับให้เบิ่งเพิ่นว่า
อืม
ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าโตตัวละนางเพิ่นว่า
อืม
โอ้หมานๆเพิ่นว่า
ค่ะ
พอเพิ่นนับเสร็จนะคะ ก็ได้หายไปเลยนะคะ เอ้าก็พากันตกใจนำหมู่นะคะ
พ่อใหญ่นั่นบ่หายไป
ค่ะ ก็ว่าเอ้าก็คุยกันว่าเอ้า ว่าแต่แม่นคนสิแม่นผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาตั่วนี่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นได้มานับกบให้
ค่ะ
ค่ะ ว่าได้ห้าโต
ค่ะ
ก็พากันหานำหมู่อีกนะคะ หลังจากเพิ่นนับให้แล้วหาจั่งใดก็หาบ่พ้อนะคะกบ
อืม
บัดนี้ ก็พากันชวนกันกลับนะคะ
ไปจักคนคะกับหมู่
สี่ห้าคนนี่ล่ะค่ะแม่นค่ะ
สี่ห้าคน จั่งใดต่อคะคุณ
เพิ่น ก็ชวนกันกลับนะคะ ว่าหาจั่งใดก็หาบ่ได้แล้วล่ะ คือสิได้ห้าโตเท่านั้นละว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นคือสิให้ส่ำนั้นนะคะ
ให้โชคส่ำนั้น
ค่ะ เพิ่นได้นับให้เพิ่นก็หายไปนะคะ
อืมบ่ย้านบ่ในความฝัน
เพิ่นก็บ่ได้มาหน้าตาที่แปลกนะคะ เพิ่นก็มาหน้าตาดีดีนี่ล่ะค่ะ คือคนปกติทั่วไปนะคะ
อืมค่ะ แต่เพียงแค่ว่าพอนับแล้วก็จักไปทางใดแนมหาบ่เห็น
ค่ะ
จับกบนะครับเนาะฟันว่าได้จับกบ
อืม
ค่ะ ฝันว่าได้จับกบ
ฟันได้จับกบ
อืมบ้าน
ค่ะ
ฟันว่าได้จับเนี่ยก็มีโชคได้นะครับเนาะได้จับกบ
นี้
ค่ะ
นี่
ได้ค่ะ
ถ้าให้น้องฟ้าตีเลขน้องฟ้าสิตีเป็นตัวใดคะ
ก็ กบก็แปลเป็นเก้าแล้วค่ะ
ก็แปลเป็นเก้า
กบเก่านะครับเนาะกบเป็นเก่า
ค่ะ ห้าตัวก็แปลเป็นห้านะคะ
ค่ะ
ก็95นะคะสองตัว
95
ค่ะสามตัวก็ตีของเป็นศูนย์นะคะ
อืม
950ค่ะ
950
950 นะครับเนาะ
ค่ะ
เทิง ผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่าก็
ค่ะ ผู้เฒ่า
เป็นผีหลอก ส่วนมากผีหลอกเขาก็สิตีเป็นศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากผีหลอกก็สิผีหลอกตัวเนาะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะบ่เห็นหายไปเลย
ค่ะ
ก็สิเป็นเจ้าที่เจ้าทานคือว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะจั่งใดต่อคะน้องฟ้า
ค่ะก็ได้ชวนกันกลับบ้านนะคะ
อืม ในความฝันน่ะหลังจากไต่กบเสร็จแล้ว
แม่นค่ะ
นับเบิ่งกบแล้ว ก็ได้ชวนกันกลับบ้านแม่นบ่คะหากบก็บ่มีอีกเลยแม่นบ่คะ
ค่ะ บ่พ้อค่ะบ่มีอีกค่ะ
อืมแสดงว่า
มีหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ครับน้องฟ้าครับ
เพิ่นให้ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ
ก็กลับมาบ้านก็ได้ขังไว้ในคุในกะละมังเรานี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็บอกหมู่ว่ามื้ออื่นเช้าจั่งมาอ่อมสู่กันกินมันได้บ่หลาย
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะของน้องฟ้าค่ะ เพิ่นก็ได้ฝันแบบนี้เนาะค่ะเนาะและตัวเลขก็เพิ่นเป็นคนตีให้เนาะค่ะเนาะ สิโศกสิมานก็อยู่กับน้องฟ้าแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเทื่อได้โชคใหญ่นำน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะเทื่อน้องฟ้าเอารางวัลใหญ่มาให้ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่มาเล่าความฝัน ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเฮาได้รับชมรับฟังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องฟ้าครับผม
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะ เลข3โตวเพิ่นค่ะ 950 950 เลข2โตวค่ะ 9595 งวดวันที่1กันยายน 2566 ค่ะ ค่ะก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่นำน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะเทื่อน้องฟ้าเอาโชคใหญ่รางวัลใหญ่มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ